สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระโกณฑัญญะ ตามที่ปรากฏในพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายพุทธวงศ์ ซึ่งเล่าถึงพระคุณของพระองค์ไว้นะคะ สมัยต่อจากพระพุทธเจ้า พระนามว่าทีปังกร ได้มีพระพุทธเจ้า พระนามว่าโกณฑัญญะ ผู้ทรงเป็นผู้นำ ทรงมีพระเดชหาที่สุดไม่ได้ มีพระยศประมาณมิได้ มีพระคุณประมาณมิได้ และยากที่จะกระทบกระทั่งได้ พระองค์ทรงเปรียบดั่งแผ่นดินโดยขันติธรรม เปรียบดั่งสาครโดยศีล เปรียบดั่งภูเขาสิเนรุโดยสมาธิ เปรียบดั่งท้องฟ้าโดยปัญญา ทรงประกาศธรรมที่ควรประกาศคืออินทรีย์ พละโพชฌงค์ มรรค อริยสัจในกาลละทุกเมื่อ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ เมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณฑัญญะ ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ทรงประกาศพระธรรมจักร เทวดาและมนุษย์ประมาณหนึ่งแสนโกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่หนึ่ง จากนั้นเมื่อทรงแสดงพระธรรมในสมาคมของเทวดาและมนุษย์ เทวดาและมนุษย์ประมาณ เก้าหมื่น โกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่สอง ในคราวที่พระองค์เมื่อทรงแสดงธรรมย่ำยีพวกเดียรถี เทวดาและมนุษย์ประมาณ แปดหมื่น โกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม พระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณฑัญญะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้มีการประชุมพระสาวก ผู้เป็นขีณาสพ ผู้ปราศจากมลทิน มีจิตสงบระงับผู้คงที่สามครั้ง พระขีณาสพจำนวนหนึ่งแสนโกฏมาประชุมกันครั้งที่หนึ่ง พระขีณาสพจำนวนหนึ่งพันโกฏมาประชุมกันครั้งที่สอง พระขีณาสพจำนวนเก้าสิบโกฏมาประชุมกันครั้งที่สาม ครั้งนั้นเราเป็นพระมหากษัตริย์ มีนามว่าวิชิตาวี แผ่ความเป็นใหญ่ไปโดยมีมหาสมุทรสาครเป็นขอบเขต เราได้อังคาสภิกษุประมาณหนึ่งหมื่นโกฏผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้ปราศจากมลทิน พร้อมด้วยพระผู้ทรงเป็นที่พึ่งอันเลิศของสัตว์โลก ให้อิ่มหนำด้วยอาหารอันประณีต แม้พระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณฑัญญะ พระองค์นั้นทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ก็ทรงพยากรณ์เราว่า ในกัปอันนับประมาณมิได้ นับจากกัปนี้ไป เขาจักเป็นพุทธเจ้าในโลก พระตถาคตได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสที่น่าลื่นลม พระตถาคตทรงเริ่มตั้งความเพียร บำเพ็ญทุกกรกิริยา จากประทับนั่งที่โคนต้นอชปาละนิโครทะ ทรงรับข้าวปายาตในที่นั้น แล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชลา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจักเสวยข้าวปายาตที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา แล้วเสด็จไปที่โคนต้นโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้ว จากนั้นพระองค์ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่จักทำประทักษิณโพธิมันตรัสรู้ที่โคนต้นอัสสัตตทพฤกษ์พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่ามายา พระบิดาจักมีพระนามว่าสุโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จักมีพระนามว่าโคดม พระโกริเถระและพระอุปติสสะเถระ ผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จักเป็นพระอุปถาก บำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรี และพระอุบลวรรณาเถรี ผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจักเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ชาวโลกเรียกว่าต้นอัสสัตสัตตทพฤกษ์ จิตตคหบดี อุบาสก และหัตถกะคหบดี อุบาสก ชาวเมืองอาลวี จักเป็นอัครอุปถาก นันทมารดา อุบาสิกา และอุตรา อุบาสิกา จักเป็นอัครอุปถายิกา พระโคดม ผู้มียศพระองค์นั้น จักมีพระชนมายุประมาณหนึ่งร้อยปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังพระดำรัสนี้ของพระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว ต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูล สัตว์ทั้งหลายในหมื่นจักรวาล พร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องปรบมือร่าเริง ประนมมือนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจักพลาดศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธังกูลนี้ในอนาคตการ มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำพลาดท่าเฉพาะหน้าแล้ว ก็ยึดเอาท่าถัดไป จึงข้ามแม่น้ำใหญ่ไปฉันใด เราทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ ก็จักพร้อมหน้าหน่อพุทธังกูลนี้ในอนาคตการ เราได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นแล้ว ก็ทำจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง เราเมื่อจะทำประโยชน์นั้นให้สำเร็จ จึงได้ถวายราชสมบัติอันใหญ่หลวงแก่พระชินเจ้า ครั้นแล้วก็ออกบวชในสำนักของพระองค์ เราได้เล่าเรียนพระสูตรและพระวินัย อันเป็นนวังคสัตตศาสตร์ทั้งปวง แล้วช่วยประกาศศาสนาของพระชินเจ้าให้รุ่งเรือง เราเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในคำสั่งสอนนั้น ทั้งในเวลานั่ง ยืน และเดิน ถึงความสำเร็จอภิญญาแล้ว ได้ไปเกิดยังพรหมโลก กรุงชื่อว่าลัมมวดี กษัตริย์พระนามว่าสุนันทะ เป็นพระชนก พระเทวี พระนามว่าสุชาดา เป็นพระชนนี ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณฑัญญะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่หนึ่งแสนปี มีปราสาทที่อุดมอยู่สามหลัง คือ สุจิปราสาท สุรุจิปราสาท และสุภปราสาท มีนางสนมกำนัลสามแสนนาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่าลุจิเทวี พระราชโอรส พระนามว่าวิชิตเสนะ พระชินเจ้าทรงเห็นนิมิตสี่ประการ จึงทรงราชพาหนะ คือรถออกผนวดแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่สิบเดือนเต็ม จึงได้บรรลุพระโพธิญาณ พระมหาวีระพระนามว่าโกณฑัญญะ ผู้สูงสุดแห่งเทวดาและมนุษย์ ผู้อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ณ ป่ามหาวัน พระภัทรเถระ และพระสุภัททเถระ เป็นพระอัครสาวก พระเถระ นามว่าอนุรุทธะ เป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้า พระนามว่าโกณฑัญญะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ พระติสสาเถรี และพระอุปติสสาเถรี เป็นพระอัครสาวิกา ต้นขานางเป็นต้นไม้ เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณฑัญญะ ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ โสนอุบาสก และอุปโสนอุบาสก เป็นอัครอุปถาก นันทาอุบาสิกา และสิริมาอุบาสิกา เป็นอัครอุปถายิกา พระมหามุนีพระองค์นั้นทรงมีพระวรกายสูง แปดสิบแปด ศอก ทรงงดงามดั่งดวงจันทร์ในวันเพ็ญ และดังดวงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงวัน ขณะนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ หนึ่งแสนปี พระองค์ก็ทรงดำรงพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก เมธานีดลงามวิจิตรด้วยพระขีณาสพผู้ปราศจากมลทิน เมธานีนั้นงามเหมือนท้องฟ้าที่วิจิตรไปด้วยหมู่ดาว พระอรหันต์ผู้ประเสริฐแม้เหล่านั้น มีคุณหาประมาณมิได้ ไม่กำเริบหาผู้กระทบกระทั่งได้ยาก ท่านผู้มียศเหล่านั้น แสดงประดุจสายฟ้าฟาด ปรินิพพานแล้ว ฤทธิ์ของพระชินเจ้าไม่มีที่เปรียบ สมาธิอันปัญญาอบรมดีแล้ว ทุกอย่างอันตรธานไปพร้อมกันแล้ว สังขารทั้งปวงเป็นสภาพว่างเปล่าหนอ พระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณฑัญญะ ผู้ทรงพระสิริเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ณ นันทาราม พระเจดีย์ของพระองค์สูงเจ็ดโยชน์ ณ นันทารามนั้นฉะนี้แล ขอบคุณค่ะ